ใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะกะคเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันให้ทานนั่งให้ถูกส่วนแล้วมันจะไม่ค่อยจะเมื่อยขยับให้ดีทีเดียวของใครของมันปรับให้ดีแล้วก็เริ่มต้นอย่างง,ง่ายๆหลับ ตา,าเบาเบาพอสบายสบายพอสบายสบายก็ให้สังเกตดูเราใช้เวลาสักหนึ่งนาทีสังเกตทั้งท่านั่งทั้งการหลับตาการวางมือของเรานะที่ซอนเัิน มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรามันมันเกร็งมันตึงบ้างไหมเนี่ยให้สังเกตสักนาทีางเนี่ยเพราะทุกส่วนร่างกายต้องผ่อนคลายจึงจะถูกหลักวิชาต้ตองผ่อนคลาย ใจก็ต้องสบายเบิกบานคาว่าสบายในที่นี้อาจจะยังไม่ถึงกับมีความสุขที่เกิดจากสมาธิแต่รู้สึกก็มันผ่อนคลายไม่สุขแต่ก็ไม่ทุกข์มีสังเกตสำหรับผู้ที่ ทำมาทั้งนานก็นดีเนี่ยมันยังไม่ได้ผลสักทีแล้วเพิ่งจะมาใหม่ก็จะได้ฝึกกันแบบพร้อ,อมๆกันมาปรับลงแก้ไขวิธีการตรงเนี้ยเรายอมที่จะเริ่มต้นใหม่ในทุกๆครั้งเพราะว่าจะทำถูกวิธีแล้วมันง่ายสมาธิไม่ใช่ยากเกินไปนะมัน อยู่ในระดับที่ทุกคนสามารถทำได้ยกเว้นคนมีความผิดปกติทางด้านจิตใจนั่นแหละคนป่วยไม่มีแขนไม่มีขานอนป่วยยังทำได้แต่เรามีทุกอย่างพร้อมแต่เราทำไม่ได้แปลว่า เราคงยังทำไม่ถูกวิธีการไม่ถูกหลักวิชาเราต้องย้อนกลับมาก็เริ่มต้นใหม่ตรงนี้อย่างง่ายๆยอมกลับมาสู่จุดเริ่มต้นเหมือนลามาเริ่มต้นการฝึกใจให้หยุดนิ่งเพื่อใใจเป็นสมาธิใหม่ๆและยอมตรงนี้ วรายานทุกส่วนต้องผ่อนคลายตอนนี้เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการนั่นนะไม่ว่าจะเป็นความสุขที่แท้จริงแสงสว่างภายในดวงธรรมกายในกายรวมถึงพระธรรมกายหรือพระธนตรยัยมีอยู่ในตัวของเราหมด ผลทางที่จะไปสู่อายตนานิพพานเพื่อการหลุดพ้นจากกิเลสสวะดับทุกข์ได้นั้นก็อยู่ในกลางตัวเรานี่เราได้เรียนรู้กันมายาวนานกันแล้วแต่ทำไมเราจึงยังทำไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร ตรงนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาศึกษาดูว่าเราได้ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจเนี่ยรบทวนไว้หรือว่าสักแต่ว่านั่งๆไม่อย่างนั้นเองเมื่อลวงพ่อบอกว่าให้ผ่อนคลายให้หลับตาเบาๆแต่เราหลับตาปี๋เลยปิดสนิทไปบีบเปลือกตา กดลูกนิตาลงไปเพื่อจะมองดูในท้องแล้วจะเค้นภาพขึ้นมาเพื่อจะให้มันชัดเหมือนเราลืมตามองดูภาพภายนอกพอเราอยากจะให้ชัดเราก็ต้องหยีหยีตาเราติดนิสัยตรงเนี้ยเราคงเข้าใจว่าเอาวิธีการอย่างเนี้ยมาใช้ในการหาพรตัตตนาไตรในตัว คงจะได้เหมือนกันมั้งเพราะเราคิดเอาเองอย่างนี้หละจ้าเราจึงเลื่อนการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนะไปเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายๆปีเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมาปรับวิธีการให้ถูกต้องนะล,ลูกนะมาปรับกันใหม่วันเวลามันผ่านไปนะ อายุเราเพิ่มขึ้นแต่ความสดชื่นของร่างกายเรามันลดลงความแข็งแรงของร่างกายมันก็ลดลงเรามีเวลาเหลือกันอีกไม่มากแล้วมาปรับวิธีการกันจะเริ่มต้นแบบนักเรียนอนุบาลน,นี่แหละเรายอมตนเป็นนักเรียนอนุบาลที่แท้จริงเหมือนนักเรียนอนุบาลที่อยู่ทางโลก ครูบาอาจารย์แนะนำให้ทำอะไรเราก็ทำกันไปอย่างนั้นด้วยใจที่อินโนเซนนี่ก็เช่นเดียวกันเรามายอมตรงนี้กันสักนิดหนึ่งมาปรับการนั่งปรับการวางมือปรับการวางเปลือกตาปรับการวางใจ ใจที่เหมาะสมที่จะเข้าถึงธรรมนั้นะจะต้องไม่ผูกพันกับสิ่งใ,ใดๆทั้งสิ้นในคนสัตว์สิ่งของนนต้องไม่ผูกพันที่เราได้ยินได้ฟังว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่งเราฟังกันจนชินแต่เราก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงที่ท่านสอนไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่นให้ปลดให้ปล่อยให้วาง เราไปผูกพันไปนึกถึงในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลายเป็นอย่างนี้ทุกสิ่งเนี่ยแม้แต่โลกใบนี้ไปผูกพันไปยึดมั่นถือมันม่นมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นมายาวนานตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งบัดน,นี้น มันก็ไม่ได้ช่วยให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์มีความสุขที่แท้จริงดังนั้นท่านถึงได้สอนให้ปลดให้ปล่อยให้วางในคนในสัตว์จิ่งของโลกใบนี้ยังถึงการจะต้องเสื่อมสลายได้กลับวินาดแต่เราก็ได้ยินได้ฟังกันมาเยอะแม้ร่างกายของเรานี้ก็ จะต้องไปสู่จุดสลายสักวันหนึ่งเพราะนั้นท่านถึงสอนให้ปลดให้ปล่อยให้วางวางแม้กระทั่งความคิดว่าเราจะต้องเอาให้ได้อย่างจริงจังและคาดหวังว่าวันนี้เราจะนั่งดีๆกว่าเมื่อวานดีกว่าทุกๆวันความคิดชนิดนี้แม้เป็นกุศลธรรมก็ไม่ควรคิดอีกเหมือนกัน ก็แปลว่าเราก็ไมไป้องไปคิดเรื่องอะไรไ,ไม่ว่าจะบวกหรือลบให้หยุดตรงกลางๆงแต่แม้เราหยุดตรงกลางกลางเนี่ยแต่ความคิดมันก็ผ่านไม่ได้ใจตลอดเวลาเราก็ต้องใช้สองคำคือช่างมันเราต้องยอมรับว่าในชีวิตประจำวันทุกๆวันที่ผ่านมา เราเก็บประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นภาพมันก็สังสมอยู่ในใจถึงครลาที่มันจะคลี่คลายมันก็จะฉายไาห้เราเห็นเป็นภาพถ้าหากว่าเราไปผูกพันกับมันมันก็ฟุง้งซ่านถ้าไปต่อต้านไม่ให้มันคิดมันก็อึดอัดมันก็ถลนุลายเพราะฉะนั้นให้ทำตัวเหมือนท่อนะ้ำ ทอนน้ำคืออยู่เฉยเฉยปล่อยให้น้ำมันผ่านไปทอดทานในห้องใจกันไปเงินเราก็ปล่อยให้ความคิดเ่านั้นมันผ่านไปโดยเราไม่ทงไปคิดต่อเฉยเฉยทำเฉยเฉยกับมันนิ่งๆเราได้รับคำแนะนำว่าให้นึกถึงบริกรรมนิมิตเพชรเม็ดหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งเรากานึกไป กับละคองใจเดสัมมาระหังก็ทำไปถึงจุดจุดหนึ่งเราไม่อยากจะภาวนาก็ไม่ต้องภาวนาไม่อยากจะนึกถึงภาพอะไร mm hmm. ก็ไม่ต้องไปนึกหรือนึกแล้วมันชาติได้แค่ไหน mm hmm. ก็เอาแค่นั้นไปก่อน mm hmm. เพื่อพระเจ้าก็ต้องทำอย่างง่ายๆอย่างนี้แหละแต่เรามักจะฟังผ่านๆกันไปพอฟังผ่านเขา้า ชีวิตเราก็ทุกทรมานเหมือนนั่งฟรีกันไปทุกครั้งเมื่อยฟรีนั่งฟรีได้แต่ขันติบารมีเพราะฉะนั้นมันหมดเวลาที่เราจะต้องสูญเสียไปกับอย่างนั้นแล้วเรามาปรับวิธีการใหม่เนี่ยซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรใหม่บอกไปทุกครั้งที่เจอกันน,นั่งให้นิ่งนิ่งนมนม,นมสบายสบาย ้ําไปควานหาอะไรในที่มืดใจนิ่งนิ่งเฉยเฉยให้ใจเนี่ยอยู่กับตัวมันแปลกถ้าใจเนี่ยมาอยู่ภายในตัวของเรากายมันจะเบามันจะโล่งมันจะโปร่งมันจะเบาสบายถ้าใจไปนึกถึงสิ่งข้างนอกอาจจะนึกถึงนกี่บิไปในอากาศ ตัวมันก็ไม่เบาเหมือนนกจะนึกเหมือนสำลีปุยนุ่นถิ่โดนแรงลมพัดแล้วมันล่องลอยไปบนท้องฟ้าในอากาศกายมันก็ไม่เบาจะนึกถึงเมฆที่เลื่อนลอยไปบนท้องฟ้ามันก็ยังไม่เบาอยู่ดีนี่มันแปลกนะลูกนะไปนึกเรื่องทางนอกเนี่ย ยากที่จะทำให้กายเบาเลยก็ใจเบามันยากมากาเรื่องบินบินได้บนท้องฟ้าไปนึกยังไงกับมันก็ไม่เบาวิธีที่จะให้ใจเบาๆมันต้องเอาใจเราเนะี่ยกลับมาอยู่กับตัวให้ไปอยู่ในตัวของเราเนะี่ยตั้งแต่ปากจ้นจมูก หัวตากลางกักสิษะพิดดนปากช่องปากอาหารสำลักกลางท้องระดับสะดือหอเืยน้อสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะดีที่สุดคืออยู่ในกลางทองนะนิ่งๆและอยู่ระดับนั้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะถูกส่วนของมันไปเอง เวลาถูกสวดเนีมันก็จะมีปรากฏการณ์กันดีร่างกายคือตัวมันจะโลง่งโปร่งเบาสบายแม้ยังไม่เห็นอะไรก็เป็นรางวัลสำหรับการนั่งในแต่ละครั้งแล้วเราก็จะมีความรู้สึกพึงพอใจว่าเออแม้ยังไม่เห็นอะไรก็รู้สึกเออนั่งแล้วดีนี่มีรางวัล โล่งโปร่งเบาสบายแต่เดิมในความรู้สึกของเราต้องฝืนต้องพยายามที่จะนั่งสมาธิเพราะตั้งใยจยไว้แล้วบ้างรับปากกับระพอาจารย์ไว้บ้างอะไรต่างๆแล้วนั้นแต่พอเราทำถูกวิธีการเราได้ผลคือโล่งตัวโล่งโปร่งเบาสบายความสมัคร หรืออยากจะนั่งมันจะเกิดขึ้นมาเองมันจะมีความพึงพอใจว่าโอ้ดีจังแล้วไม่คำนึงถึงเรื่องการเห็นแล้วแหละพอถึงตรงนั้นแล้วอยากจะนั่งนุ่มๆเบาๆไปน,น,นานๆอยากจะนั่งนุ่มเบาๆไปน,น,นานๆก็ให้เราพึงพอใจในระดับนี้ไปก่อนแม้ไม่มีภาพอะไรให้เราเห็น แม่ไม่มีปรากฏการ์อะไรใหม่ๆให้เราดูแม่ได้ยินเพื่อนนักเรียนเขามีผลการปฏิบัติกาวนากว่านี้เนี่ยเราก็ยังรักษาความสงบของใจได้ไม่เล่าร้อนนะยังสงบได้อย่างนี้ยังจะถูกหลักวิชา แล้วก็ฝึกให้ทำนานให้ไปสู่จุดนี้บ่อยๆนิ่งนน้มนานนิ่งนน้มนานขึ้นจนกระทั่งมันนิ่งแน่นแน่นในที่นี้ไม่ได้แปลว,ว่าอึดอัดแปลว่ามันนิ่งติดแน่นในตัวในกลางกายมากเข้าและกายจะรู้สึกขยาย มันไม่เป็นของหยาบแล้วมันเหมือนเป็นของละเอียดคล้ายๆเปลี่ยนจากของแข็งมาเป็นแกสแ๊สละเป็นของเหลวเป็นแก๊สไปแล้วเน่ยเปลี่ยนสภาวะโดยการนำใจมาหยุดนิ่งๆอย่างนี้จากหยาบก็ไปสู่ความละเอียดไปเรื่อยๆเหมือนวัตถุจะของแข็งมาเป็นของเหลว จะของเหลวว่าเป็นไอเป็นแก๊สอย่างนง้นแล้วเราก็ฝึกไปเรื่อยๆนั่งนอนยืนเดินฝึกกันไปฝึกกันไปเรื่อยๆมันก็มาถึงตรงนี้ได้เร็วขึ้นลักลอนานขึ้นจนกระทั่งถึงระดับที่เราเริ่มสัมผัสกระแสะแห่งความสุขภายในที่แตกต่างจาก ความเข้าใจว่าเป็นความสุขในภายนอกเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนทีเดียวกระแสงความสุขนี้ก็จะยิ่งช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากนั่งไว้อย่างนี้นานๆได้ไม่อิ่มไม่เบื่อเลยนะเมื่อความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นคือไม่อิ่มไม่เบื่อต่อการนั่งมันเป็นสัญญาณแล้วแหละ พ่าไม่จ้าเราจะเข้าถึงแสงสว่างภายในจิตจะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นความสว่างจะเกิดขึ้นเป็นแสงสว่างภายในที่นุ่มเนียนตาทีเดียวละมุนใจและจะทำให้เราเห็นภาพภายในขึ้น๊อ,อแบฟบอแวบๆเกิดแบบแบบขึ้น เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายอย่างนั้นแหละซึ่งเราก็ต้องอย่าไปคิดอะไรมากมาให้เห็นแล้วก็ดูไปหายก็ช่างมันจะต้องทำความเข้าใจและจำทุกต้อยคำนะลูกนะมันจะได้ไม่ช้านะมีมาให้เห็นตอนแสงสว่างเกิดขึ้นแวบหนึ่ง แล้วก็เฉยเฉยแวบมาแล้วก็แวบไปก็เฉยเฉยจะมาข้างหน้าข้างข้างข้างหลังข้างไหนก็ช่างเถอดเรานิ่งอยู่ตรงกลางท้องเราที่เดียวไม่ต้องไปชำเลืองดูหรือหวงแหนภาพนั้นยิ่งห่วงแหนก็ยิ่งหนีหายไปเลย ใจเราจะต้องอยู่ที่เดียวที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในกลางท้องเฉยๆมันก็แวบไปแวบมาแวบมาให้เห็นได้นานขึ้นนานขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเรามีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางเพิ่มขึ้นไม่ช้าเราก็ จะควบคุมมันได้เหมือนเราเป็นสารถีชั้นดีที่ควบคุมการขับรถใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแปลงหน้าข้างหลังหรือหยุดนิ่งได้จะควบคุมเหมือนควบคุมมา้าพยศเหมือนสัตว์เลี้ยงได้แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆใจติดนิ่งเดี๋ยวก็มีประสบการณ์ภายในใหม่ๆม,ม,มาให้เราดู เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยากตอนช่วงแรกๆดังนั้นเรายอมตนของเราเป็นนักเรียนอน,นุบาลทุกๆวันให้เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆละเอียดลุ่มลึกขึ้นไปตามลำดับจะรู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริงคือสิ่งที่มีจริงอยู่แล้วเราก็จะได้เข้าถึงจะได้เข้าถึง ในนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงตัวนะเพราะฉะนั้นในตอนช่วงนี้นะเราทดลองบทเรียนที่หลวงพ่อได้ทบทวนที่บอกกันไปทุกๆวันอาทิตย์เรามาทบทวนแลนะลองทำดูทำดูอย่างสบายๆด้วยใจที่เบิกบาน ใใจใสๆอย่างนี้จะได้เป็นทางมาแห่งความบริสุทธิ์ของเราความสุขแล้วก็ธรรมจักขุระยานทัศสนะที่จะเกิดขึ้นอ <_ c oughs> ันนี้เราก็ันึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมานะ พระพพทับชาตไปทุ่มมาจนกระทั่งถึงวันนี้เนะี่ยมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหลักอธิฐานจิตให้บุญนี้เนะี่ยจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้หมดสิ้นไปและให้เป็นผังสำเร็จที่เป็นภพเบ,บืนะ้องหน้า ให้เราสมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุขมรรคผลิพานวิชาธรรมกายเกิดมาก็ระลึกชาติได้เห็นน้ำมากันตั้งแต่ยังเยาวัยสร้างวรรมีเลื่อยไปจนหมดอายุไขไปทับพบทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้เราได้เกิดในโลมเง,งาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายและครอบครัวธรรมกายที่เป็นสมมธิทิิมีสิ่งแวดล้อมจะเกิอหนุนต่อการสร้างบารมีของเราจะมีพวกพ้องบริวารหมู่ญาติใครเป็นบัณฑิตเป็นนักปราศคนภายคนผ่านกลห่างไกลให้เรามีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาเอาไว้สำหรับสร้างบารมี มีแล้วก็มาให้ตรณณีให้มีปฏิกาหกผู้เป็นเนื้อนาบุญมาลองรับบุญมารับทานที่เราได้ตั้งใจทำไว้ด้วยดีให้เราได้เป็นหมหาเศรษฐีผู้ใจบุญการจนพุทธศาสนาวิชาธรรมกายอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ให้บุญนี้ถึงแก่หมยญ,ญาติ บรรพบรุษบุปการียาสนิทมิสหายและสมบัติชนที่ละโลกไปแล้วจะไปอโยูน์ในภพภูมิใดก็ตามให้บุญนี้ไปถึงขา่านเหล่านั้นที่มีทุกขมากก็ให้ทุกน้อยที่มีทุกน้อยก็ให้พ้นทุกที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมากมีสุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อย แล้วก็คู่กรรมคู่เวรเราที่เราเคยไปเบียดเบียนกขาเอาไว้ในยามที่อกุศลก็สิงจิตให้กระทำความผบียดด้วยกายด้วยวาจารด้วยใจแล้วก็มีวิบากกรรมติดมามีเวรมีกรรมติดกันมาเนี่ยก็ให้บุญนี้อุทิศไปให้กับท่านเหล่านั้นจะได้มีมีเวรต่อกัน บากกรรมกนหนักเป็นเบาเบาเป็นหายไอ้ท่านเหล่านั้นที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อยที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์สุขน้อยก็ให้สุขมากสุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและบุญนี้ถึงแด,ดส่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณตลาดแสงก่อจักรวาลอนันตจ,ะจะักรวาล ในกามาพบลปภพบรูปลุภพบในกำเนิดทั้งสี่ทั้งอันดชชชะลาพุช,ชะสังเสรชะและโอปปติกะให้ได้มีส่วนแห่งบุญจเจริญธรรมเอาไว้อย่างดีแล้วมีทุกขมากก็ให้ทุกน้อยมีทุกน้อยก็ให้พ้นทุกมีสุขน้อยก็ให้สุขมาก มีสุขมากและให้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและสิ่งใดที่เป็นกุศลธรรมขอให้เราได้ทำได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ในทุกบุญที่เราได้ตั้งใจไว้ด้วยดีบุญทุกบุญให้เราทำได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์จะไปชักชวนผู้มีบุญคนใดมาสร้างบารม,มีก็ให้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอนุภาพพูดจาชนะใจคนทุกอกถูกใจถูกปัทยมนุษย์บททุกคนใครได้ยินได้ฟังทำก็ให้เกิดกุศลศรัทธามาสร้างบารมีกับเราอธิธษฐานจิตกันไปให้ดี